สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเช้าค่ะ รอบแรกที่เฮาสิพาควายไปหากินน้ำ ไปหาเล่นน้ำ มื้อนี้ก็พาพี่ๆทุกคนมารับชมบรรยากาศหลังที่กินน้ำแล้วๆค่ะ ตอนที่พาไปกินน้ำนั้นบ่ได้ถ่ายไว้ค่ะ เพราะว่าวุ่นวายบักคักเลย สภาพอากาศตอนนี้นี่คือสิถือว่าเข้าฤดูแล้งอย่างเต็มที่แล้วแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านนี่ตอนเที่ยงนี่สิฮ้อนประมาณ 36-37 องศาพู้นเด้ เหลือโตนควายก็เหลือโตนค่ะ เพราะว่าแถวบ้านปีนี้นี่แห้งแล้งบักคักเลย เบิ่งจากสีหญ้าค่ะ หญ้าเขียวๆนี่บ่ค่อยได้มีให้เล็มดอกค่ะ พากันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สระน้ำที่อยู่คอกเจ้าของก็แห้งเบิดแล้ว สระน้ำที่อยู่ข้างนอกที่เคยเล่นประจำ ปีนี้ก็แห้งแห้ง แห้งเกือบเบิดทุกสระค่ะ แห้งคักบ่แห้ง แห้งจนว่าปีนี้ได้พากันเช่าสระน้ำของผู้อื่นให้ควายได้เล่นยามมื้อเว็นค่ะ เวลามาทุ่งนาให้เขาได้เล่นได้กินน้ำไปค่ะ เพราะว่าสระอื่นค่ะ แห้งเบิดแล้ว เหลือสระนี้ค่ะ หลังจากที่พากันกินน้ำเล่นน้ำรอบนี้แล้วๆค่ะ บัดนี้ได้เวลานอนเว็นของเด็กน้อยและคุณยายแล้ว หนุ่มๆพู้น วัยสาวเขาก็ไปหาเล็มหญ้าอยู่ เขาบ่ทันอิ่ม เด็กน้อยนี่ก็พากันอยากนอนแล้วค่ะ ช่วงนี้เด็กน้อยของเฮานี่ ที่น้อยๆอีหลีนี่สิมีอยู่สี่โตค่ะ สี่พะนอค่ะ โอ้ย พากันเหากินหลังเต็มอยู่ค่ะ พี่ๆเห็นบ่ เด็กน้อยโตแม่รุ่นนี้นี่พากันมักมักคน ว่าแต่เห็นคนนี่อยากให้แต่เฮาบายเฮาจับเจ้าของ อยากให้เฮาเกาเจ้าของค่ะ แต่ว่าพู้นเด็กน้อยโตพู้นค่ะ ที่ยืนอยู่ผู้เดียวนู่นโตผู้ค่ะ จักว่านิสัยจั่งใด นิสัยคือพ่อเพิ่นบักคักเลย คนไปใกล้ก็บ่ได้ เลือกผู้ให้จับ เลือกผู้ให้บาย สิเล่นนำนิดๆหน่อยๆนี่แล่นหนีโลดค่ะ จักว่าเป็นเพราะส่ำใด นิสัยพ่อเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นแหละค่ะ คือๆกันบักคักเลย เบิดมื้อก็สิพากันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เด็กน้อยก็สิพากันย่างเลาะอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ กับคุณยาย เพราะว่าเฮาบ่ได้ผูกเนาะ มันสิมีเด็กน้อยที่หัวแต่ได้ปีหนึ่ง ปีกว่า 2 ปีจั่งซี้ค่ะ เฮาก็บ่ได้ผูก เพราะว่าเขาบ่พากันดื้อ แต่ซุมที่ได้ผูกนี่คือซุมที่ดื้อค่ะ พากันมักไปเลาะหากินนั่นกินนี่คน ตัวนี้คุณยายกาบค่ะ นี่ได้แผลมาแล้ว บ่รู้ว่าไปถืกอิหยัง เขาก็บ่รู้ว่าไปเฮ็ดหักอยู่ไส อันนี้บ่เห็นเขาเลย เขาหักข้างหนึ่งค่ะ คุณยายกาบ เฮาก็บ่ได้ล่ามเพิ่นค่ะ ถามว่าดื้อบ่ ดื้ออยู่นิดๆค่ะ แต่ว่าลาวก็บ่ได้สนใจไผ ลาวอยากไปไสลาวก็ไป ลาวก็บ่ได้ไปหายุ่งหาหยังกับของคนดอกค่ะ พู้น พู้น สาวปักค่ะ กับสาวปาง สองโตนั่นล่ะค่ะ โตดื้อที่สุดเลย ได้เวลานอนกลางเว็นแล้วก็มาเลี้ยงหลาน มาเฆี่ยนควายรอบนี้ก็บ่ให้เสียเปล่าเด้ พากันย่างกายต้นขี้เหล็กค่ะ เห็นขี้เหล็กยอดงามงาม ก็เลยว่าเอาไปกินเที่ยงค่ะ พอดีบ่ทันได้มีข้าวเที่ยง ควายก็ให้ล่ามอยู่พู้นล่ะค่ะ เจอกันอีกทีบ่าย 3 โมงค่ะ ฝากพี่ๆติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้าอีกนำเด้อค่ะ